รีวิวเดินเทรลน้ำตกเขาสอยดาวจันทบุรีที่เราขับรถกันสามชั่วโมงและเดินขึ้นน้ำตกกันอีกสองชั่วโมงกันเลยค่ะ
ตอนนี้เวลา สิบเอ็ดโมงสี่สิบเอ็ดนาทีนี้เราจะขึ้นไปทั้งหมดชั้นที่เก้า หนึ่งจุดแปด กิโล ไปกลับน่าจะสาม สามจุดหก กิโล ประมาณสี่กิโล
ทริปนี้เรามากันทั้งหมดเจ็ดคนค่ะบรรยากาศก็จะค่อนข้างคึกคืนหน่อยสนุกเฮฮากันไปตลอดทางเลยค่ะมาดูกันว่าทริปนี้จะมีใครตู่จำเบ้าไปกี่คน
ฝั่งนู้นไหม
ตรงนี้ก่อนถึงกิโลเมตรแรกทางเดินจะเหมือนเหวเพราะข้างล่างเป็นลำธารแอบต้องมีการปีนนิดนึงนะคะถึงแม้จะเป็นวันธรรมดาที่เราไปกันจะเป็นวันพุธนะคะแต่คนก็ค่อนข้างคึกคืนทีเดียวเลยค่ะ
หนึ่งกิโลเมตรแรกผ่านไป
ส่วนตัวแล้วระยะทางเดินไปถึงน้ำตกชั้นห้าเนี่ยเส้นทางก็ยังสามารถเดินง่ายอยู่นะคะเดินสบายๆชิลๆแต่ก็แอบได้ที่สำคัญอย่าลืมพกน้ำไปกินกันด้วยนะคะแต่ของจริงและแอบสู้ชีวิตหน่อยก็จะเป็นชั้นหกถึงถึงชั้นเก้าด้วยล่ะค่ะ
อันนี้เราน่าจะถึงชั้นห้ากันแล้ว สวยมาก
น้ำตกชั้นห้าชื่อว่าผางาช้างซึ่งที่มาของชื่อนี้ก็คือน้ำตกเขาไหลมาสองข้างเหมือนงาช้างแบบนี้ค่ะแวะพักดื่มด่ำถ่ายรูปกันเสร็จแล้วก็ไปต่อกันที่ชั้นหกเลยเส้นทางหลังจากนี้ก็จะเริ่มชันขึ้นเรื่อยๆแล้วค่ะ
ชั้นที่หกสวยมาก
เรามาถึงผานางลื่นกันแล้วค่ะทุกคนต้องบอกว่าชั้นนี้คือสวยตะโกนมากจริงๆนี่คือเป็นชั้นที่เราแบบถ่ายรูปกันเยอะมากที่สุดแล้วคือวิวถ่ายรูปมันสวยมากทุกคนแค่ชั้นหกก็ยิวใจสุดๆแล้วจริงๆคือคุ้มแล้วนะที่เดินขึ้นมาสองชั่วโมงพอได้รูปเสร็จปุ๊บเราก็ต้องรีบขึ้นไปชั้นเก้ากันต่อเลยค่ะเนื่องจากเวลาที่รัดตัวแล้วตอนนี้ฝนก็คือลงเม็ดแล้วค่ะทางเดินต่อจากนี้ก็คือเริ่มขึ้นเขาลงห้วยกันแล้วจ้าความบันเทิงคือเกิดแล้วค่ะเพราะเราต้องปีนต้องป่ายกันแล้วทีนี้แนะนำให้ทุกคนดูเรื่องรองเท้าให้ดีนะคะเพราะว่ามันจะมีความลื่นนะทุกคนเป็นความโชคดีที่เราหยิบเอาคาเมลไปออกทริปนี้เกาะดินหนึบดีมากถ้าให้คะแนนทางเดินครั้งนี้ก็เอาไว้ที่ หกจุดห้า แล้วกันนะคะบวกกับฝนตกด้วยดินแดงด้วยมันค่อนข้างลื่นเลยแล้วก็ปีนค่อนข้างสูงนะคะอ่ะดูเอาค่ะให้คลิปมันเล่าเรื่องแล้วกันเนาะ
เดี๋ยวดูทางนะ โอ้ยสวยมาก
ในที่สุดเราก็มาถึงชั้นเก้าแล้วค่ะทุกคนคือมันสวยมากหายเหนื่อยเลยค่ะที่เดินมาเป็นชั่วโมงชั่วโมง
มาถึงแล้ว สวยมากฝนตกด้วย
ขากลับเรามีผู้ประสบภัยหนึ่งคนนะคะ ทริปนี้คือสนุกมากน้ำตกสวยมากมาเที่ยวกันเยอะๆนะคะ